น้ำหญิงสาวที่เพิ่งจะแต่งงานกับสามีได้ไม่นาน หลังจากแต่งงานแล้ว น้ำก็ย้ายมาอยู่กับสามี ซึ่งครอบครัวของสามีนั้นก็อยู่ใกล้ๆกัน กับครอบครัวของน้ำ สามีน้ำรับราชการเป็นครู เงินเดือนที่ได้ นอกจากจะต้องดูแลครอบครัวของตนเองแล้ว ยังต้องแบ่งให้แม่ของเขาใช้อีก แต่ก็ไม่ได้ทำให้น้ำนั้นรู้สึกลำบากอะไร แต่ทว่าในครอบครัวของสามีน้ำจะมีปัญหาลึกๆกันอยู่ ระหว่างพ่อกับแม่ของสามี โดยที่น้ำเองก็ไม่ทราบว่าปัญหานั้นคืออะไร พ่อของสามีได้แยกตัวออกไป เช่าห้องเล็กๆอยู่คนเดียว ที่อยู่ใกล้ๆกับบ้าน และเป็นเรื่องที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งแม่และลูกคนอื่นๆไม่มีใครพูดกับพ่อเลย มีเพียงสามีของน้ำคนเดียวที่ยังคอยเอาใจใส่ โดยมีน้ำทำหน้าที่ดูแลเป็นอยู่ของพ่อสามี คอยหาข้าวหาปลาให้กิน และซักเสื้อผ้าให้ พ่อพ่อของสามีก็อายุเยอะมากแล้ว ดังนั้นน้ำจึงได้รับความเอ็นดูจากพ่อของสามี และก็เช่นกัน น้ำก็ได้รับรู้อาการไม่พอใจของแม่ และพี่น้องของสามีที่มีต่อน้ำ แต่น้ำก็ไม่ได้สนใจอะไร และคงทำหน้าที่ภรรยาไปตามปกติ จนเวลาผ่านไป พ่อของสามีก็เกิดอุบัติเหตุล้มลง โดยที่แม่กับพ่อไม่ได้พูดจากัน ลูกคนอื่นก็ไม่ให้ความสนใจในความเป็นอยู่ของพ่อ แกจึงนอนอยู่ในสภาพอย่างนั้น กว่าน้ำจะไปพบและบอกให้สามีรู้ และนำพ่อไปส่งโรงพยาบาล อาการของแกก็หนักแล้ว จนหมอเองก็บอกว่าไม่มีทางที่จะรักษาให้เป็นปกติได้ พ่อของสามีเป็นอัมพาตทั้งตัว ไม่สามารถกระดุกกระดิกส่วนใดในร่างกายได้เลย ต้องนอนอยู่กับที่เพียงอย่างเดียว และคราวนี้จากหน้าที่ดูแลคนที่เป็นปกติ ก็ต้องมาดูแลคนป่วยแทน ซึ่งน้ำนั้นก็ทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจ เพราะถือเสมือนว่าพ่อของสามีก็เป็นพ่อของน้ำเอง จากตอนแรกที่แกอยู่ห้องเช่าเพียงคนเดียว สามีน้ำจึงย้ายพ่อเข้ามาอยู่ด้วยกัน เพื่อที่ว่าจะได้สะดวกในการดูแลรักษา แล้วอีกเช่นเคย แม่ก็ยังไม่พูดกับพ่อเหมือนเดิม แต่ลูกๆคนอื่นๆ ก็ยังพอมีบ้าง ที่เริ่มถามไถ่อาการของผู้เป็นพ่อ และแสดงอาการเป็นห่วง ทุกๆวัน น้ำต้องคอยดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัว ให้กับพ่อของสามี เพราะแกจะถ่ายโดยไม่สามารถบังคับตัวเองได้ ทุกๆชั่วโมง น้ำต้องคอยเปิดดูผ้านุ่งของแก ว่าแกถ่ายหรือยัง อาหารที่ให้แกกินนั้น ก็ต้องบดจนเหลว เพราะแกเคี้ยวไม่ได้ ขนาดจะกลืนยังยากเย็น และทุกๆครึ่งชั่วโมง น้ำก็ต้องคอยจับแกนอนพลิก ตะแคงซ้ายบ้างขวาบ้าง เพราะหมอบอกว่า ถ้าให้แกนอนท่าเดิมนานเกินไป ก็จะทำให้เกิดแผลกดทับ และรักษาให้หายยาก น้ำอยู่ดูแลพ่อของสามี และปฏิบัติอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งน้ำเริ่มไม่สบาย เพราะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเอง และได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล หน้าที่ดูแลพ่อก็ตกเป็นของสามี และพี่น้องคนที่เริ่มสงสารพ่อ แต่ทว่าน้ำกลับมาจากนอนที่โรงพยาบาลได้ไม่ถึงสิบวัน พอน้ำกลับมาถึงบ้าน เห็นสภาพพ่อของสามีแล้วก็น้ำตาไหล ตัวพ่อเองก็เช่นกัน ถึงแม้ว่าแกจะเป็นอัมพาต แต่แกก็สามารถที่จะหันลูกตามองได้ สายตาที่แกมองน้ำนั้น เหมือนกับเห็นสิ่งที่แกรอคอยมานาน ในตอนที่น้ำไม่สบาย สามีก็ดูแลพ่อ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ก็ต้องไปทำงานด้วย พี่น้องคนอื่นๆของสามีก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้จะผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลบ้าง แต่ก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจอะไรพ่อมากนัก พ่อเริ่มอาการทรุดหนัก เกิดแผลกดทับบริเวณหลัง เพราะว่าไม่ได้พลิกตัวเลย และเกิดเป็นแผลที่บริเวณก้น เนื่องจากพ่อนอนทับอุจจาระ และปัสสาวะของตัวเองเป็นเวลานาน กว่าจะมีใครมาทำความสะอาดให้ คราวนี้น้ำเอง ถึงแม้ว่าจะเพิ่งไม่สบายมา แต่ก็ต้องคอยดูแลตัวเอง และดูแลพ่อของสามีด้วย เพราะทนเห็นสภาพพ่อของสามี ที่ต้องนอนทับแผลที่เริ่มเน่าไม่ได้ น้ำได้ดูแลพ่อของสามีจนลืมเหนื่อย บางครั้ง น้ำเห็นพ่อน้ำตาไหล และบางครั้งก็เห็นสายตาของพ่อ แสดงความขอบใจน้ำ ซึ่งน้ำเองก็คอยพูดจาปลอบใจพ่อตลอดเวลา แม้ว่าจะเป็นการพูดเพียงฝ่ายเดียวก็ตาม จนในที่สุดก็ไม่อาจยื้อยุดฉุดชีวิตที่แสนทรมานของแกได้ แกได้จากไปด้วยอาการสงบ หลังจากทุกข์ทรมานมานาน พอพ่อตายเท่านั้นล่ะ แม่ถึงได้เริ่มเข้ามาจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่ซื้อโลงศพ เตรียมงานและเชิญแขก ศพของพ่อสามีตั้งไว้ที่บ้านเจ็ดวัน โดยมีแม่สามีคอยจัดการทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเงิน น้ำเองก็ไม่ได้สนใจอะไร ได้แต่ช่วยงานในครัว ทำกับข้าวเลี้ยงแขกที่มาในงานและล้างจาน ทุกคืนตลอดงานศพ ไม่มีใครกล้ากลับไปนอนที่บ้านของตัวเอง ทุกคนมานอนรวมกันที่ห้องโถงใหญ่ ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวสามีของน้ำเอง ส่วนตัวน้ำนั้นไม่มีความรู้สึกกลัวเลย เพราะตลอดเวลาที่น้ำดูแลพ่อของสามี จึงคิดว่าแกคงไม่มาหลอกให้น้ำกลัว แต่คนอื่นกลัวผีพ่อมาก โดยเฉพาะแม่สามีของน้ำ ขนาดไปเข้าห้องน้ำก็ยังต้องให้ลูกๆไปเป็นเพื่อน และก็คงเป็นเพราะมีน้ำเพียงคนเดียวที่คอยดูแลปฏิบัติแก ก่อนที่จะตาย น้ำจึงได้พบกับประสบการณ์ที่ทำให้น้ำยังจำติดตาได้จนมาถึงทุกวันนี้ แม้ว่าจะเป็นเวลาผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม จำได้ว่าคืนนั้นเป็นคืนที่สามของการสวดศพ กว่าจะจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ปาเข้าไปเกือบสามทุ่ม วันนั้นน้ำเองก็เหนื่อยแสนเหนื่อย ง่วงแสนง่วง จึงได้กลับไปนอนที่ห้องของตนเอง โดยคนอื่นไปนอนรวมกันที่ด้านนอก พอน้ำถึงที่นอนก็ทิ้งตัวลงนอน แล้วก็หลับไป ในกลางดึกคืนนั้น น้ำก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา จากนั้นก็ไปที่ห้องน้ำเพราะปวดฉี่ ในระหว่างเดินทางก็จะมีเก้าอี้ตัวเล็กๆ ที่ตั้งเอาไว้สำหรับนั่งเล่น น้ำเห็นพ่อของสามีนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวนั้น และกำลังมองมาที่น้ำ พ่อสามีก็ถามน้ำว่า เหนื่อยไหมน้ำวันนี้ น้ำเสียงที่แกถามก็เป็นปกติ และคงเป็นเพราะความเหนื่อยความง่วง จึงทำให้น้ำลืมไป ว่าพ่อของสามีนั้นตายไปแล้ว น้ำจึงได้เผลอตอบแกไป
จ้ะพ่อ วันนี้เหนื่อยมากจริง ๆ
น้ำเองก็ยังเห็นว่าชุดที่พ่อใส่นั้น ก็คือชุดที่แกสวมใส่ก่อนที่แกจะตาย แต่น้ำเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลย และก็เดินไปที่ห้องน้ำต่อไป เหนื่อยหน่อยนะลูก น้ำได้ยินพ่อพูดอีก แล้วน้ำก็รู้สึกเหนื่อยและง่วงจริงๆ
เหนื่อยจ้ะพ่อ งั้นหนูขอไปนอนก่อนนะ พ่อเองก็นอนได้แล้ว
พูดจบ น้ำก็เดินไปทำธุระส่วนตัว แล้วก็กลับไปที่ห้องนอน และตอนที่เดินกลับไปนั้น น้ำก็ยังได้ยินเสียงพ่ออีก อืม นอนเถอะลูก พ่อไปละ ขอบใจลูกมากนะ น้ำไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะความง่วงจึงล้มตัวลงนอน และนั่นละ พอน้ำล้มตัวลงนอน สักพักยังไม่ทันได้หลับ น้ำก็นึกขึ้นได้ ว่าพ่อป่วยเป็นอัมพาตตั้งนาน พูดก็ไม่ได้ แล้วพ่อก็เพิ่งตาย ศพนั้นก็ยังตั้งอยู่ข้างนอกเลย พอน้ำนึกได้แค่นั้น ความง่วงก็หายเป็นปลิดทิ้ง ตาสว่างขึ้นมาทันที น้ำมองออกไปข้างนอก ตรงที่เก้าอี้นั่งเล่นตัวนั้น ตัวที่พ่อนั่งคุยกับน้ำ ก็พบแต่ความว่างเปล่า ขณะนั้นน้ำก็เกิดอาการไม่แน่ใจ ว่าตัวเองนั้นฝันไปหรือเปล่า เพราะน้ำคิดว่าด้วยความที่เธอคุกคีและคอยดูแลพ่อ จึงได้เก็บเอามาฝัน อาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยทำให้น้ำฝันหรือว่าละเมอไป แสดงว่าเมื่อกี้ในระหว่างที่เธอจะเดินไปห้องน้ำ แล้วพ่อก็มานั่งคุยด้วย พอรู้ตัวเองว่าได้คุยกับผีเมื่อกี้ แม้ว่าจะเป็นผีของพ่อสามีก็ตาม น้ำก็เกิดอาการขนหัวลุกไปทั้งตัว
พ่อไปที่ชอบที่ชอบนะ ไม่ต้องเป็นห่วงหนู
พอน้ำอธิษฐานเสร็จแล้ว น้ำก็รีบล้มตัวลงนอน และพยายามข่มตาให้หลับ จนในที่สุด น้ำก็เผลอหลับไป พอถึงเช้าวันต่อมา น้ำไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟัง เพราะขนาดไม่ได้เล่า ทุกคนยังออกอาการกลัว ถ้าเล่าให้ฟัง คงจะขวัญหนีดีฝ่อกันหมด แล้วก็เหมือนกับว่าพ่อจะรู้ว่าน้ำกลัวมากในคืนนั้น พ่อจึงไม่มาให้น้ำเห็นอีกเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง เผลอคุยกับผี และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของทางช่องสยองสตอรี่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง